เองเนี่ยก็มีสินค้าใหม่ หลากหลายตัวมากเลยค่ะ แต่ว่าที่แน่นอนนะคะสำหรับงานในวันนี้ที่นี่ และก็ตอนนี้ที่ทุกท่านได้อยู่กับเฟิร์สค่ะ เราจะมาพูดถึง OnePlus สิบเอ็ด ห้าจี นะคะ ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงท็อปสุดรุ่นใหม่ของ OnePlus ค่ะ บอกเลยนะคะว่าเป็นพระเอกหลักของงานในวันนี้เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเรา plus นะคะสเปคมาให้แบบสุดพลังเลย ไม่ว่าจะเน้นในเรื่องของความเร็ว ความแรงและความลื่นไหลค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์และเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่เราภาคภูมิใจนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งสินค้าค่ะ นั่นก็คือ OnePlus Buds Pro สอง นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหูฟังตัวท็อปเลยค่ะจะเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในเรื่องของการฟังเพลงให้น่าประทับใจมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงการใช้การฟังในฟังก์ชันต่างๆค่ะ และในวันนี้นะคะทุกท่านเองค่ะจะได้ทราบในเรื่องของสเปค ประสิทธิภาพรวมถึงฟีเจอร์ และก็จุดเด่นต่างๆนะคะว่าเอ๊ะทำไม OnePlus สิบเอ็ด ห้าจี นี้ถึงได้มากันในสโลแกนค่ะ กับคำว่า The Shape of Power ค่ะ
อย่างแรกครับเรามาดูในเรื่องของสเปคกล้องกันก่อน OnePlus สิบเอ็ด ห้าจี นะฮะจะมาพร้อมกับกล้องหลักนะครับที่ให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านนะครับโดยใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ ครับที่ให้ โอ ไอ เอส กันสั่นมาถึง ห้า แกน นี่คือฟังก์ชันของกล้องหลักนะฮะรวมไปถึงการให้ประสบการณ์การถ่ายภาพ Portrait เหมือนกับการใช้กล้อง Hasselblad ที่อยู่บนสมาร์ทโฟน อยู่ในมือของผู้ใช้งานนะครับด้วยความละเอียด สามสิบสอง ล้านที่ใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า รองรับการซูม optical ได้ถึง สอง เท่าฮะ และต่อมาฮะในเรื่องของการถ่ายมุมกว้างหรือว่าเลนส์ Ultra Wide ครับ เราให้ความละเอียดกล้องมาที่ สี่สิบแปด ล้านครับ โดยใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหนึ่ง ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันไม่สามารถทำให้ทุกท่านเห็นภาพได้นะครับ ว่าเราจะถ่ายภาพได้สวย ได้ประสบการณ์การใช้งานเหมือนกล้อง Hasselblad ยังไง ทีนี้เรามาดูสิ่งนี้ครับ ที่จะมาเติมเต็มให้ character การถ่ายภาพผ่าน OnePlus สิบเอ็ด ห้าจี เนี่ยเหมือน Hasselblad บนมือถือยังไง สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ นั่นก็คือ Accu Spectrum นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์การรับแสงนะครับ ที่จะทำให้การระบุแสงในการที่เราถ่ายวัตถุทุกอย่างบนภาพนะครับ ได้ character ภาพเหมือนกับการใช้กล้อง Hasselblad ซึ่งอย่างแรกครับ เขาจะสามารถระบุแสงได้ถึง ยี่สิบห้า เฉดแสงนะครับ แล้วก็สามารถคำนวณสีได้ดีถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดถึงตัวเลขหลายๆคนน่าจะก็ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์นะฮะในการทำงานของ Accu Spectrum ที่สามารถระบุช่องแสงได้ถึง สิบสาม Channel ทีนี้เราลองมาดูครับ การทำงานของ Acu ตรงนี้จะเข้าไปมีบทบาทในการช่วยในการระบุแสงทั้งสามเลนกล้องหลักที่อยู่ใน OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี นั่นเองครับ สิ่งที่เขาทำได้นั่นก็คือเขาจะสามารถระบุแสงแล้วก็เก็บแสงรายละเอียด detail สี ถ้าเปรียบเทียบนะครับให้เห็นภาพนั่นก็คือการ ทำแสงต่างๆ รวมไปถึงสีผิวของคนเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของ character ภาพของ Hasselblad ซึ่งข้อดีของเขาก็คือถ่ายคนได้สมจริงมากยิ่งขึ้น รายละเอียดแสงที่เก็บก็สามารถเก็บได้ ดีมากๆนั่นเองนะฮะ ทีนี้เราลองไปดูในเรื่องของสิ่งที่จะมาช่วยขุมพลังในการถ่ายภาพอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือรอบนี้ OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี มาพร้อมกับ Turbo RAW เอช ดี อาร์ ครับ แน่นอนว่าการถ่ายภาพจะเติมเต็มประสบการณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย Turbo RAW เอช ดี อาร์ การทำงานของ Turbo RAW เอช ดี อาร์ นะครับ นั่นก็คือการเปิดช่วงแสงที่กว้างนะครับ และจะหาช่วงแสงที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้ภาพผลลัพธ์ที่สวยงามที่สุดหนึ่งภาพ เป็นภาพผลลัพธ์ที่เราได้เข้ามานะครับ สิ่งนี้นะครับก็จะทำให้การถ่ายภาพผ่าน OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี ตรงนี้ได้ character ภาพที่ ไม่สามารถหาได้จากไหนในสมาร์ทโฟนบนโลกนี้แล้วกันนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูในเรื่องของการเก็บ เอช ดี อาร์ ในบริเวณแสงในเวลากลางคืนนะครับ สิ่งที่ OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี ทำได้นั่นก็คือในเรื่องของการไฮไลท์แสงนะครับ จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของแสงในการเก็บแสงระบุเฉดสีต่างๆ จะทำได้เหมือนที่ตาเราเห็นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึง noise ที่จะเกิดบนแบบของใบหน้าและเส้นผม ตรงนี้นะครับ OnePlus จะมีเขาเรียกว่าจุดรบกวนของภาพเนี่ยน้อยลง และจะทำให้สิ่งที่ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันคือ Hasselblad ที่ผ่านการ ประมวลผลภาพ และเราก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้อย่างไม่ต้องไปปรับโทนสีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เป็นสิ่งที่เราสามารถถ่ายแล้วเอาไปโพสต์ได้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือ Hasselblad Portrait Mode ครับ รอบนี้ OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี จะให้ประสบการณ์การถ่ายภาพ Portrait เหมือนกับใช้เลนส์ เอ็กซ์ ซี ดี ของทาง Hasselblad ครับ ซึ่งการถ่าย tele ที่รองรับการซูมถึง สอง ระยะแบบ Optical นะครับ จะให้ประสบการณ์การใช้งานเหมือนระยะคูณหนึ่งนะครับ ก็คือ สามสิบห้าทับสามสิบ นะครับ หรือระยะเลนส์คูณสองนะครับ ก็คือประสบการณ์การถ่ายภาพจะเหมือนการใช้เลนส์ เอ็กซ์ ดี อาร์ สองจุดแปดทับหกห้า ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับในเรื่องของการถ่าย Portrait ที่เราไปดูผลลัพธ์ภาพที่เราได้มานะครับ ระยะภาพเวลาเราถ่าย Portrait ผ่านความละเอียดกล้อง สามสิบสอง ล้าน ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า เลยนะครับ ระยะคูณหนึ่งหรือว่าระยะซูมอันแรกเนี่ยจะทำให้ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดของบุคคล และการเบลอฉากหลังทำแสง flare หรือว่าการละลายฉากหลังเนี่ย ได้ character ใกล้เคียงกับทาง OnePlus ที่เป็นเลนส์ เอ็กซ์ ซี ดี เลย ลองดูจากตัวอย่างภาพนะฮะ และต่อมาครับในเวลาที่เราเอาไปถ่ายภาพบุคคลในตอนเวลากลางคืนครับ ในเรื่องของการจัดการแสง การตัดขอบ การวัดระยะตื้นลึกของภาพนะครับ ตรงนี้ก็จะทำได้ดีมากๆ และในเรื่องของการเก็บรายละเอียดสีผิวของ OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี เนี่ยจะสามารถประมวลใบหน้าได้สมจริง และดูสวยมี character ที่เป็นเฉพาะของ Hasselblad นี่คือระยะแรกนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับฟังก์ชันการถ่ายภาพที่เป็นขุมพลังทั้งกล้องทั้ง สาม ตัว รวมไปถึงการใช้เลนส์ระยะคูณสองนะครับ เวลาที่เราเอาไปถ่ายภาพบุคคลในระดับ close up หรือการถ่าย portrait ที่มีระยะใกล้ขึ้นมาอีกนะครับ จะเห็นว่าในเรื่องของการละลายฉากหลังจะทำได้ละลายได้เขาเรียกว่าไฟ bokeh ที่สวยดูเป็น character ของ Hasselblad ครับ และในเรื่องของการเก็บรายละเอียดบุคคลเนี่ยก็ยังทำได้ดีเช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อเราเอา OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี ออกไปถ่ายภาพข้างนอก เราจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ เขาเรียกว่าไม่มีที่สิ้นสุด หรือว่าคำว่าไร้ขีดจำกัดนั่นเองฮะ และในเรื่องของสรุปสเปคกล้องนะฮะ ในรอบนี้นะครับ นอกจากการถ่ายภาพที่ได้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกล้อง Hasselblad อยู่บนสมาร์ทโฟน OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี แล้ว เรายังมีในเรื่องของโหมด Expand Mode ที่เป็น character อัตราส่วนภาพพิเศษ ที่จะเป็นลูกเล่นทำให้ประสบการณ์การใช้งานทางฟังก์ชันกล้องเนี่ย ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
เราเรามีเทคโนโลยีกล้อง เรามีซอฟต์แวร์กล้อง เรามีทุกอย่างที่มันอยู่ในโลกของ professional ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นโลกที่อีกโลกหนึ่งซึ่งยากที่ใครจะรู้จักแต่ว่าวันนี้นะครับ ขอขอหนึ่งนาทีสำหรับอะไรคือ Hasselblad นะครับ เวลาที่เรามีกล้องมันจะมี small format large format แล้วก็ medium format medium คือกลางๆนะครับ มีน้องท่านหนึ่งบอกว่าเป็นทางสายกลางบอกอืมทางสายกลางน่าจะดีนะเล็กก็ไม่พอครับใหญ่ก็ก็เกินความจำเป็นพอมันเป็นสายกลางปุ๊บเนี่ยมันคืออะไรนั่นแสดงว่ามันสามารถไปได้ทุกที่ทำได้ทุกที่สะดวก แล้วก็ให้ให้ประสิทธิภาพของภาพที่ดีมาก อย่างหนึ่งที่เราเจอมากมากๆก็คือว่า Hasselblad กลายเป็นกล้อง ที่ professional photographer ระดับโลกใช้ แล้วมันอยู่ในส่วนที่เล็ก เล็กจนจนหลายท่านไม่รู้จักด้วยซ้ำออกเสียงอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ออกเสียงว่า Hasselblad ก็ถือว่าถูกต้องนะครับวิกเตอร์ Hasselblad ได้แรงบันดาลใจมาจากกล้องตัวอื่นด้วยเหมือนกัน แต่ด้วยข้อจำกัดหลายอย่างมากๆทำให้ ยังไม่มีกล้อง แต่ว่ามันก็จะยังอยู่ในความฝันของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ชาวสวีดิชที่บอกว่าแล้วแล้วทำยังไงผมจะมีกล้องที่ที่ดี ที่สุดในตอนนั้น หมายความว่าเราสามารถที่จะไปเชื่อมกับใครก็ได้ จะไปเชื่อมกับเลนส์หลาย ๆ ตัวไปเชื่อมกับฟิล์ม ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้หลายหลายหลากหลาย ไอ เอส โอ นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกับการทำอยู่ในในซอฟต์แวร์ของมือถือ แต่จริง ๆ แล้วในในยุคที่ย้อนไป หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หรือ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ตั้งแต่ตั้งบริษัท ก็เป็นเรื่องที่ที่ยากอยู่นะครับ ห้าหกสิบ ปี เจ็ดสิบ กว่าปีมาแล้ว แต่ว่าที่น่าทึ่งก็คือวันวันที่ผมได้รับ OnePlus สิบเอ็ด ในมือ ผมมีความรู้สึกว่า ว้าว นี่มันโลกของคนที่จะในฐานะเป็น storyteller คนเล่าเรื่องเนี่ย เขาสามารถเล่าในเทคโนโลยีที่มันเป็นข้อจำกัด unique มีรสนิยมเป็นรสนิยมสำหรับความเป็น professional มากเกินไปแล้วจริงๆ สิ่งเหล่านี้ควรจะอยู่ในมือทุกคน ซึ่ง มันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครที่จะ ปฏิสัมพันธ์กับ หรือจะไปจีบ Hasselblad เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเหมือน OnePlus นะครับ ซึ่งซึ่งต้องขอบคุณอันนั้นในการ collaborate แล้วมันทำให้เรามีเรื่องเล่า แล้วก็ทำให้เราไม่ได้ได้เจอกันวันนี้นะครับ Hasselblad จริงๆ เราทำงานอยู่บนซอฟต์แวร์อันหนึ่งซึ่งเราเรามีชื่อว่า เอช เอ็น ซี เอส Hasselblad Natural Color Solution Hasselblad ครับ Natural Color Solution คือ เราพูดสิ่งเดียวกัน มันจะต้องเป็นสิ่งอันนั้น ถ้าเราพูดถึงเหลือง มันจะต้องเป็นเหลืองแบบนั้น ถ้าเราพูดถึงฟ้าเชียงใหม่ทะเลภูเก็ต หรือว่า บรรยากาศฮาวาย มันจะต้องเป็นอันเดียวกัน ซึ่งเมื่อก่อนนะครับ หรือถ้าเป็น มือถือทั่วไปเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่าอะไรก็ได้ พอพอมันเป็นอะไรก็ได้ มันมันมันก็ได้ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องรู้สึกว่า ถ้าเราจะต้องพูดอะไรที่จริงจังเราพูดเรื่องเดียวกัน แล้วเราจะต้องเห็นตรงกัน แล้วมันจะต้องเป็นสิ่งเดียวอันนั้นคือห้ามคาดเดา นี่คือสิ่งที่ Hasselblad เป็นครับนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคร่าวๆนะครับว่าจริงๆแล้ว Hasselblad คืออะไรนะครับ Hasselblad คือคือ ขอขออนุญาตนะครับ Hasselblad คือกล้องกล้องที่ดีที่สุดในโลกเท่าเท่าที่ ช่างภาพหรือคนที่มีความสามารถโอ้ขอบคุณครับเท่าเท่าที่ช่างภาพหรือคนที่มีความสามารถหรือใครก็ตามที่ควรจะมีกล้องที่ดี จริงๆกล้องที่ดียังไม่ยังไม่ได้น่าทึ่งเท่ากับการเป็นคนที่ได้ภาพที่ได้จากกล้องที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆแล้วท้ายงาน หน้างานเนี่ยเราเราเตรียมกล้องที่ดีที่สุดในโลก เราเตรียมไฟที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็เลนส์ที่ดีที่สุดในโลก ไว้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ ระหว่างงานหรือหลังเลิกงานก็ก็แวะแวะไปดูได้นะครับ ความความเป็นลักษณะเฉพาะของ Hasselblad นะครับ ความเป็นลักษณะเฉพาะของ Hasselblad นี่เองที่ทำให้รู้สึกว่าวันหนึ่งเราถ่ายด้วยฟิล์มนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราถ่ายด้วยโพลารอยด์กับว่าถ่ายด้วย digital back ทั้งหมดเนี้ยรวมกันมูลค่าเกิน ห้าร้อย เค แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นก็คือไอ้มูลค่า ห้าร้อย เค เนี่ยมันถูกใส่ไว้ในเทคโนโลยีของ OnePlus สิบเอ็ด ซึ่งมันเป็นมันเป็น True Color จริงๆ มันเป็นเรื่องของเอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริงๆขอบคุณครับ การช่วยเหลือ แล้วก็นี่คือ อยากจะบอกว่าโอเคครับ เลนส์ เอ็กซ์ ดี ได้ชื่อว่าเป็นเลนส์ที่พัฒนาเรื่องของคุณภาพของชิ้นเลนส์พัฒนาการทำงานของ ของเทคโนโลยีด้านการผลิตเลนส์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับเลนส์ตัวนี้นะครับมูลค่า สองแสน บาทมันมันถูกใส่ไปใน OnePlus สิบเอ็ด ตัวนี้ยัง f แค่ หนึ่งจุดเก้า แต่ที่ใส่ไปในนั้นคือหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด
อย่างหนึ่งที่ผมบอกจะบอกให้ก็คือนะครับว่าขอบคุณมากครับผม อย่างหนึ่งก็คือมันคือ ภาพที่ได้จาก OnePlus มันจะเป็นภาพที่ได้จากเหมือนกล้องฟิล์ม มันจะได้เป็นภาพที่ที่เป็นความรู้สึกที่เป็นจริงเหมือนฟิล์ม เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างจากภาพ จากดิจิตอลหรือจากมือถือตัวอื่นนะครับเฉพาะ RAW Turbo ก็แบบมหัศจรรย์มากๆซึ่งซึ่งอยากจะให้ดูนะครับว่าผมลองเล่นนิดนึงผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลยนะฮะ ลองทายดูครับ ภาพไหนถ่ายด้วย OnePlus
ขวา
อ่าเล่นๆครับสนุกสนานครับไม่ไม่ไม่มีคะแนนนะครับมีแต่ความสนุกสนานร่วมกัน
ไม่ของหนูหรอ นี่
อ่ามาแล้วครับ
ออกขวาอีก
อ่าผมใช้เทคโนโลยีของกล้องจากจาก OnePlus แล้วผมใช้ กล้องตัวละ สามแสน บาท แล้วก็เลนส์ตัวละ สองแสน บาท ผมยืนถ่ายในมุมเดียวกันตำแหน่งเดียวกัน ใช้ RAW กับ JPEG File นะครับ RAW กับ JPEG File บอกได้ว่า RAW สามารถเอาไปใช้ในขั้นตอนอื่นได้ JPEG File สามารถโพสต์ได้ทันทีนั้นคุณภาพของการที่สามารถโพสต์ได้ทันทีกล้องตัวละ ห้าแสน บาท ยังต้องไป process ต่อในขณะที่ OnePlus สิบเอ็ด สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เทคโนโลยีทั้งหมดที่ Hasselblad ทำแล้วก็ collaborate กับ OnePlus เพื่อจะบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ง่ายที่สุด สิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่เห็นนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่ทำได้จริงๆเขาเรียกบอกว่าไฟล์จบหลังกล้องก็คือก็คือจบแบบนี้เลย ไม่ได้มีไปทำอะไรกับกับสิ่งที่เราเห็นนะครับ วันนั้นยืนแดดตัวดำเลยครับก็ประมาณนี้ฮะ ส่วนในส่วนที่เป็น shadow หรือ ในส่วนที่เป็น shelter หรือแสงที่ยังมีเมฆหน่อยนะครับความแตกต่างของ ซอฟต์แวร์เราจะเห็นว่าซอฟต์แวร์หรือเลนส์ที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกันมากครับ แทบจะแทบจะแยกกันไม่ออกนั่นแสดงว่าเทคโนโลยีทั้งหมดที่ Hasselblad มีถูกใส่ไว้ใน OnePlus อย่างอย่างให้ความรู้สึกว่านี่คือการถ่ายภาพที่เป็นดิจิตอลที่เป็นฟิล์ม นะครับหลายคนจึงบอกว่าทำไม Hasselblad แตกต่างจากกล้องตัวอื่นเพราะว่า Hasselblad คือคือ true ครับ true color สิ่งที่เราเห็นมันต้องเห็นแบบนั้นนะครับแล้วในฐานะที่คนเล่าเรื่องหรือ storyteller มันจะต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไร a picture worth a thousand words เราไม่ได้มีหน้าที่ไปยืนหรืออธิบายคำนั้นหรือรูปภาพนั้นแต่รูปมันต้องบอกเล่าได้ด้วยตัวของมันเองเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่เป็น storyteller เหมือนเหมือนกับผมนะครับที่เล่าเรื่องราวให้กับคนอื่นฟังว่าเรื่องมันต้องจริงครับ สวยก็คือสวยแบบไม่สวยหรือมันสวยในแบบที่มันสวยมันจะต้องไม่ได้สวยเพราะว่ามันถูกทำให้สวยบิดเบือนไปจากสิ่งที่มันควรจะสวย นะครับอันนี้คือความจริงใจที่ผมรู้สึกได้ว่า ยี่สิบห้า ปีมาแล้วที่ผมไม่ได้เคยใช้กล้องอื่นเลยหลังจากที่ใช้มาทุกตัวใช้คำว่าทุกตัวบนโลกที่มีที่ผลิต และจริงๆแล้วแล้วเราต้องการอะไรผมต้องการแค่สีที่เหมือนจริงเพราะว่าเวลาเราพูดเราพูดกันเรื่องความจริง เพราะฉะนั้นถ้ามันสวยแล้วเออมันอาจจะเป็นสีจริงแล้วมันไม่สวยเราก็มีวิธีที่จะทำให้เรื่องจริงเรื่องนั้นเป็นสีที่จริงและเป็นสีที่สวยได้ด้วยการปรับแต่งเพิ่มเติมในในโหมดหรือหรือไฟล์อื่นๆแต่อย่างหนึ่งที่ตามประสบการณ์ในการใช้งานและชีวิตจริงๆก็คือทั้งหมดเลยก็คือพูดเรื่องเดียว ความจริงครับ และนี่คือรสนิยมของ Hasselblad นี่คือเรื่องจริงของ Hasselblad ที่อยากให้รู้สึกว่าจริงๆภาพถ่ายที่มันไม่โกหกอ่ะมันคืออะไรมันต้องเห็นแบบนั้นนะครับมันต้องเห็นในแบบที่เห็นนะครับ มาถึงโหมดอันนี้ครับ เรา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 เห็นภาพที่มันเป็นขาวดำเพราะว่าเราถูกเปลี่ยนภาพสีให้เป็นภาพขาวดำ แต่จะไม่เคยมีใครรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีภาพขาวดำที่มันซ้อนอยู่ในภาพสีโดยที่เราไม่ต้องใช้เปลี่ยนจากภาพสีแล้วลดดึงสีอื่นออกแล้วเอาเอาสีขาวดำไปใส่แทนนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นการไล่โทนของระดับสีตั้งแต่ในที่มืดในที่สว่างมันต้องเท่ากัน แล้วมันต้องเป็นจริงมันจะไม่ไปดึงเอา shadow ขึ้นหรือเอา shadow ลงอย่างที่ซอฟต์แวร์อย่างอื่นเขาทำนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยู่ใน expand mode แต่จริงๆทำไม Hasselblad ต้องมี expand mode นะครับ ในช่วงสงครามกลางเมืองก็ดีในช่วง นิตยสารที่เรายังอยู่ เราจะเคยเข้าใจเรื่องของ Centerfold หน้ากลางนะครับ หนุ่มๆอาจจะเข้าใจเรื่องของ Penthouse หน้ากลางดีว่าซื้อปุ๊บเนี่ยมันต้องเปิดหน้ากลางนั้นก่อน ฟิล์มสมัยหนึ่งต้องใช้ถ่ายสามครั้งเรามาต่อกันเนี่ยออกมาฮะถ้าต่อไม่เนียนก็หลอกหน่อย แต่ว่า format ของ Hasselblad เวลาที่ ใช้มันจะถูกใช้ทั้งเฟรมเลย ไม่ต้องไป crop ภาพ เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าพาโนรามาที่จริงเขาอยากให้เห็นพาโนรามาจริงๆ ไม่ใช่ stitching photo ซึ่งแบบเอาแต่ละรูปมาแปะแปะแปะกัน แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์ ทำมันทำได้ แต่มันก็หลอก นะครับ มันเราอยู่บนโลกของการที่มันไม่ได้จริงมานาน เพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม OnePlus ต้องมองหา partner ที่เข้าใจเรื่องของว่าวันหนึ่งคุณต้องพูดความจริงจากสิ่งที่มันเป็นอยู่ แล้วผมมองว่าโอ้มันไม่ต้องซื้อซอฟต์แวร์ พร้อมมากับกล้องเนี่ยประมาณ ต่ำสุดนะครับ minimum คือหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งล้านบาทตอนตอนนี้มันอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่ง แนะนำครับว่าจริงๆมันเป็นอะไรบางอย่างที่มหัศจรรย์มาก ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังและเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ ที่สุดนะครับ อยากให้ได้รูปถ่ายที่ดีที่สุดในโลก แล้วก็เป็นภาพเดียวที่ดีที่สุดในโลก และถ้าคุณเป็นคนชอบถ่ายรูป ผมแนะนำว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องถ่ายด้วย Hasselblad ครับ แนะนำครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณยงยุทธหรืออาจารย์ยงยุทธนะคะ
What is this power? A distant origin, but not all lines follow the same current. Marvels of engineering. Where does the power come from? What is its purpose? How can one object hold so much power? Capture so much beauty? A projection of dominance. What does it show? A power so elemental, it's sculpted from nature. What is this power? OnePlus eleven, the shape of power.
โอ้โฮ สวยงาม
เป็นไงกันบ้างครับกับ OnePlus Buds Pro สอง ครับ ขอเสียงให้ OnePlus Buds Pro สอง หน่อยครับ กับช่วงที่ทุกๆท่านรอคอยสำหรับในการเปิดราคาสำหรับ OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี และในราคาเปิดตัวของ OnePlus สิบเอ็ด ห้า จี ทั้งสองรุ่น คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ในรุ่น แรม แปด และ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และในรุ่นของ รอม สิบหก นะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และที่สำคัญนะครับ ในรอบนี้เรายังมีในเรื่องของการวางจำหน่ายตั้งแต่วินาทีนี้ที่เปิดราคากันเลยนะครับ ในทุกๆช่องทาง ในช่วงทางที่วางจำหน่ายตอนนี้นะครับ เราจะมีในเรื่องของ เอ ไอ เอส Shop นะครับ หรือช่องทางออนไลน์นะครับ เป็น Lazada Shopee Distop นะครับ รวมไปถึง Oppo Brand Shop ทุกสาขา และ OnePlus Experience Zone ครับ ซึ่งผู้ที่ซื้อนับตั้งแต่วันนี้นะครับ จะได้ของสมนาคุณรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ซึ่งจะมีนะครับ เป็น วี ไอ พี Card ประกันหน้าจอแตกนะครับ แล้วก็ เอ่อ Sandstone Bumper Case จากทาง OnePlus ครับ และไม่ใช่แค่ในเรื่องของการวางจำหน่ายวันนี้นะครับ สิทธิพิเศษที่ OnePlus จะมอบให้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ราคาของ OnePlus Buds Pro สอง ครับ และราคาเปิดตัวของ OnePlus Buds Pro สอง คือ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ราคาแรง
เป็นยังไงกันบ้างฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะตื่นตาตื่นใจนะครับ กับสเปคเรือธงทั้งสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์หูฟัง True Wireless ของทาง OnePlus ของเราในปีนี้นะครับ